สวัสดีค่ะเมื่อวานแอดทำคลิปเพิ่มเติมเกี่ยวกับน้องลิซ่าและเหตุผลว่าทำไมทุกคนถึงยกให้น้องเป็นแก้วตาดวงใจของวง BlackPink ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ พร้อมกับรู้จักน้องลิซ่ามากขึ้นในสารคดี Light Up The Sky สำหรับคลิปนี้ค่ะมาถึงคราวของสาว Jennie กันบ้าง ผู้หญิงที่แอดให้คำนิยามกับเธอหลังจากดูสารคดีจบนะคะ ว่าเธอเป็นคนที่ตรงชัดเจนมาก แล้วก็ไม่ค่อยอยากพูดถึงเรื่องของตัวเองเท่าไหร่นัก ทั้งผู้กำกับและเท็ดดี้นะคะ ซึ่งเป็นผู้อยู่เบื้องหลัง แล้วก็ทำเพลงให้กับวง BlackPink เนี่ย มักบอกกับทุกคนเสมอ ว่าผู้หญิงคนนี้เนี่ยเป็นคนชัดเจนมาก เธอรู้เสมอเลยว่าเธอต้องการอะไร แล้วก็เป็นคนชอบความสมบูรณ์แบบ ในสารคดีนะคะน้องเจนบอกว่าโดยปกติแล้ว เธอไม่ค่อยอยากเล่าเรื่องของตัวเองให้ใครฟัง แต่เมื่อเธอเล่าแล้วแอดกลับทึ่งในหลาย ๆ สิ่งที่เกิดขึ้นกับตัวเธอมาก เธอบอกว่าเธอเกิดที่เกาหลี มีแค่แม่กับเธอเท่านั้น เธอเป็นลูกคนเดียว ในสารคดีนี้ไม่ได้กล่าวถึงคุณพ่อของน้อง Jennie นะคะ เธอเติบโตในโซลจนถึงอายุ 10 ขวบ เธอไปเที่ยวกับแม่ที่ออสเตรเลียและนิวซีแลนด์ ตอนที่ไปถึงนิวซีแลนด์ครั้งแรก เธอบอกว่ามันสวยและสงบมาก แม่เลยถามว่า เธออยากอยู่ที่นี่ไหม ซึ่งเธอก็ตอบไปว่า อยากค่ะ เธอจึงอยู่ที่นิวซีแลนด์คนเดียว ตั้งแต่อายุ 10 ขวบจนถึง 15 ซึ่งแอดบอกตามตรงเลยว่าตอนดูครั้งแรก แอบเหวอหนักเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเด็ก 10 ขวบนึกถึงเราอะแล้วอยู่ต่างประเทศคนเดียว คิดในใจนะคะว่าต้องเป็นเด็กที่แกร่งขนาดไหนวะ อ่ะ อันนี้คือแบบติดในใจเลยนะ Jennie พูดต่อนะคะว่าเธออยู่โฮมสเตย์ เธอไม่ค่อยได้ใช้เวลาอยู่กับแม่เท่าไหร่นัก แล้วก็เธอเป็นคนขี้อาย เป็นคนที่ไม่แม้แต่จะกล้าโทรไปสั่งซื้ออะไรด้วยซ้ำ และเธอต้องใช้เวลานานอย่างมากกว่าที่จะมาถึงจุดนี้ในวันนี้ได้ ตอนอายุ 15 นะคะ เธอกำลังตัดสินใจว่าจะย้ายไปเรียนต่อที่อเมริกาดีไหม ถึงขนาดที่ว่าไปดูโรงเรียนที่พักอะไรเรียบร้อยไว้แล้ว แต่ผลสุดท้ายเนี่ยก่อนที่เธอจะตัดสินใจไป เธอก็รู้ตัวเองว่าเธอไม่ได้อยากไปอเมริกาคนเดียว แต่เธออยากที่จะเป็นนักร้องนั่นเองค่ะ เธอจึงตัดสินใจนะคะมาออดิชั่นที่ YG แล้วก็โชคดีที่ได้รับเลือก เธอฝึกอยู่นานถึง 5 ปีเลยนะ และเธอยังพูดอีกว่ามันน่าเศร้ามากเลยที่เพื่อนกลุ่มแรกที่ฝึกด้วยกันกับเธอมา ตอนนี้ไม่มีใครอยู่กับเธอเลย จนช่วงหนึ่งลิซ่าก็เข้ามา นั่นคือช่วงที่ฉันคิดว่า ว้าว มันมีคนที่เกิดมาเพื่อสิ่งนี้จริงๆนะ มีช่วงหนึ่งในสารคดีนะคะ เธอยังพูดถึงสมาชิกคนอื่นว่า เราสามารถเข้ากันได้ดีมากในวง BlackPink ในวงอื่นๆ อาจจะมีว่า อุ๊ย ฉันขอร้องเพิ่มอีกหน่อย ไม่ก็ฉันขออยู่ตรงกลางนะ ปกติในวงมักทะเลาะกันสารพัด แต่กับพวกเรา4คน มันแทบจะไม่เป็นแบบนั้นเลยนะ เพราะมันชัดเจนเลยว่า พวกเราแต่ละคนกำลังทำอะไร เธอยังบอกต่อนะคะว่าเธอไม่เคยเสียดายเวลาที่เป็นเด็กฝึก แต่เรื่องเดียวที่เธออยากได้บ้าง คือเวลาที่ได้อยู่ที่บ้าน และเธอก็อยากมีความทรงจำในการเป็นนักเรียน high school บ้าง ซึ่งเธอนั้นไม่มีเลยด้วยซ้ำ ช่วงหนึ่งในสารคดีนะคะ พี่จีซูได้พูดถึงน้อง Jennie ว่า ตอนที่พี่ซูเข้ามาฝึกใหม่ๆ ตอนนั้นเนี่ยยังร้องเต้นไม่เป็นเลย ซึ่งบอกตามตรงว่าตอนนั้นเธอกับ Jennie ต้องแข่งขันกันสูงมาก แต่น้อง Jennie ก็ช่วยสอนพี่ซูเยอะมากจริงๆ Jennie ยังได้พูดถึงระหว่างการทัวร์คอนเสิร์ตของน้องด้วยว่า เวลาเธอกลับมาที่บ้าน เธอชอบออกกำลังกายและดูแลตัวเอง เพราะว่าเธอป่วยบ่อยมากที่สุดในวง ป่วยคล้ายคุณยาย ป่วยตลอดเวลา เธอหอบแล้วก็เหนื่อยง่ายกว่าคนอื่น กระโดดก็ได้น้อยกว่าคนอื่น เธอจึงต้องดูแลตัวเองเป็นพิเศษ นอกจากนั้น Jennie ก็ยกให้น้องลิซ่าคือคนที่มีการแสดงที่เสถียรที่สุดในทีม และเป็นคนที่นำพลังบวกมาให้กับวง และบางครั้งเธอก็พูดต่อว่าสีหน้าของเธอนั้นเวลาที่ดูเหนื่อยหรือโมโห มันคือใบหน้าแห่งความสุข โอ้โห เอาจริงๆตอนแอคได้ยินครั้งแรกนี่แบบอึ้งเลยนะคะ คือได้ยินหลายคนเนี่ยพูดถึงน้องว่าน้องเป็นคนตรงแล้วก็ชัดเจนมาก แต่ก็ไม่คิดว่าน้องเจนจะตรงมากขนาดนี้นะ อันนี้ก็ได้แต่คิดในใจเหมือนกันว่าจะมีไอดอลสักกี่คนนะคะ ที่กล้าพูดแบบนี้ผ่านหน้ากล้อง ให้ทุกคนได้รับรู้อีกแง่มุมหนึ่งของชีวิตตัวเอง จุดนี้มันเลยเป็นจุดที่เอาจริงๆค่อนข้างทัชใจแอดมากนะ อันนี้ต้องขอชื่นชมในความเก่งของน้องเจน แล้วก็ความกล้าในการพูดอะไรตรงๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องที่เธอป่วยเอ่ยอะไรเอ่ย คือเราดูสารคดีเรื่องนี้ค่ะ เราได้รับรู้ว่าอีกด้านหนึ่งของชีวิตของน้องมันไม่ได้ perfect อะเอาจริงๆชีวิตน้องแอบดู dark ๆด้วยซ้ำนะคะ และน้องก็ยังได้ทิ้งท้ายอีกว่า พวกเราเป็นมนุษย์คนหนึ่งแล้วก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งเราก็มีช่วงเวลาของเรา แต่เวลาที่มีพลังบวกดีๆเข้ามา มันก็สามารถช่วยพวกเราได้เยอะจริงๆนะ นี่ก็คงเป็นเหตุผลนะคะที่น้องเจนได้บอกน้องลิสว่าให้ทำต่อไปนะลิซ่านำพลังบวกเข้ามาในทีม เพราะว่ามันช่วยพวกเธอได้จริงๆนั่นเองค่ะ อ่ะ อันนี้ก็คือแอสรุป part ของน้อง Jennie ในสารคดี Light Up the Sky มาให้ทุกคนได้รับฟังกันนะคะ แล้วก็แต่ละคนดูจบแล้วมีความคิดเห็นยังไงบ้างใน part ของน้อง Jennie ก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะคะ